แก่ไหม
เครื่องใช้ไฟฟ้าจะวางกันไหนมี
ได้เนาะ
อ๋อ
สายไฟต่อ
มีครับอุเชียนสายไฟยาวมีก่อนเดี๋ยวจะมีเครื่อง
สายไฟสายไฟนี่ก็มี
หลุมก็ได้ครับ
หลุม
ได้ครับ ต่อต่อไฟ ครับ ต่อไฟก็ได้ครับบ้านนี้นะ
นี่เป็นแรกแรกครับ
นับเลยตั้งได้เลยครับ
ต่อไฟบ่ได้ต่อไฟบ่พอเปิดจี้ไฟเลยเนาะบ้านเนาะ
บ้านเห็นนะครับตอนหน้าเนี่ยหน้าบ้าน
นี่ตัดแล้วกันครับ
อ๋อเหรอเออเออเนี่ยหน้าบ้านกันนะ
เอออยากได้อันนี้แหละ
ขั้นขั้นตอน การต้ม
อ่า
ก่อนที่จะบีบผลผลิต ต้องทำให้สุกก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง
หน่วยคนไหน
ไปถึงเหมือนกันไปถึงไฟฟ้าถึงเหมือนกัน
เราใช้วิธีการบีบออกมาเป็นประมาณนี้
ไม่ได้ปั่น
ตัวตัวพ่อเห็ดจากนี่ด้วยไหมพ่อไหม เคยทำไหม
เคยครับ
เคยไหม เขาเอาเชื้อเห็ดใส่แล้วมันก็ออกเห็ดเลยนะ
มักกว่าท่านได้เป็นปุ๋ย
อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อ เอาเชื้อเห็ดมาใส่แน่
เฮ็ดอย่างครับนั่น
เรื่องมันกัน
เห็ดอะไรอย่างนะ เขาได้กินเห็ด
จับมันครับ อยากต้องอยู่จับมันนะ
มันมี ฟางกัน
ใส่แก้เราใส่แก้นะ
เชื้อมันหน่อยเนาะ
ต้นยางนาเห็นฟาง ต้นยางนา
ผมไม่ได้ต้มแล้วหรอครับ
นี่แหละ
การเดี๋ยวไปต้มบ้านอยู่นะ
อืม เคยพูดแล้ววะ
เออรุ่นการไปพะเยาหมู
ใส่ ใส่แห้งมันก็ดีเนาะไม่ต้องตัดหัวนะ
จะเครื่องไฟฟ้าตัดก็ได้บ่ต้องตัดหัวก็ได้
เออเขาไปสบายกันเหมือนกัน
สบายเนาะ
ลดขั้นตอนนิดนึง
มีที่ไหนเอามา
แต่มันจะได้มาใส่
แต่ตรงนี้ก็เนี่ย
เอาสุกไปเยอะๆแต่